แนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม นางน้ำค้างโชยรำ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า มีความรุนแรงขยายตัวในวงกว้างและรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดการแพร่ระบาดในโรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการมีความตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าว จึงประกาศให้โรงเรียนในสังกัดและในกำกับเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับแต่ละโรงเรียน โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม จึงมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยคำนึงถึงบริบท ความพร้อม และความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน ด้วยกระบวนการสอนที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามตัวชี้วัด และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีกระบวนการดังนี้ รับนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะได้อย่างเต็มที่ ประเมินความพร้อมของผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยการออกเยี่ยมบ้าน ตอบแบบสอบถาม การใช้งานอินเทอร์เน็ตของผู้เรียน เพื่อเลือกรูปแบบการเรียนการสอนให้ผู้เรียนอย่างเหมาะสม เช่น On Air On Demand ออนไลน์ และ On Hand ในกรณีที่นักเรียนไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ครูจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ผลิตสื่อและนวัตกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนให้สนใจในรายวิชาที่เรียน เช่น วิดีโอการสอนในเนื้อหารายวิชาที่เรียน ใบงาน และแบบฝึกหัดจาก Live Worksheet ช่องการเรียน YouTube ห้องเรียนออนไลน์จาก Google Classroom เป็นต้น ครูติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามความก้าวหน้าและแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน โดยให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางในการเรียน การปฏิบัติตนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้และทักษะตามมาตรฐานการเรียนรู้ และมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน โดยผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงาน และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อสอบถามปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน จัดทำรายงานสรุป การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทุกสัปดาห์ เพื่อสรุปผล วิเคราะห์ปัญหา และแนวทางการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางน้ำค้างชวยรำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม สำหรับแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดไวรัสโคโรนาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนหนองตาดพิทยาคมมีนโยบายและมีความตระหนักถึงความปลอดภัยของสถานศึกษา จึงประกาศให้โรงเรียนในสังกัด มีการเลื่อนเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไป ซึ่งรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนหนองตาดพิทยาคมนั้น มีอยู่ ห้า รูปแบบ ซึ่งรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนนั้นเหมาะกับบริบทของผู้เรียนและสภาพการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ซึ่งผู้เรียนมีความพร้อมที่แตกต่างกัน โดยกลุ่มบริหารงานวิชาการกำหนดให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระมีการจัดทำสื่อนวัตกรรม ด้านอิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย มีห้องสื่อออนไลน์ไว้ให้นักเรียนได้สืบค้นและนำใบงานใบความรู้และใบกิจกรรมมาศึกษาเพิ่มเติม ในส่วนแนวทางในการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น มีการนิเทศผ่านระบบออนไลน์ ผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านการนิเทศเชิงประจักษ์ จากผลการดำเนินการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น คุณครูและผู้เรียน มีการปฏิสัมพันธ์กัน มีการใช้สื่อนวัตกรรม ด้านอิเล็กทรอนิกส์ ด้าน ไอ ซี ที ได้ดีเพิ่มมากขึ้น จากการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้น มีการจัดทำรูปแบบการรายงานผลการดำเนินงานการสอนรายงานทุกสัปดาห์ โดยกลุ่มบริหารงานวิชาการจัดทำแพลตฟอร์มในการสำรวจข้อมูลบันทึกการเข้าเรียนของนักเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำรายงานทุกสัปดาห์เสนอผู้บริหารให้รับทราบ ซึ่งจากผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น มีการนิเทศกำกับติดตาม มีการจัดทำรายงาน มีการสรุปประเมินผลต่างๆอย่างหลากหลาย ซึ่งจะเห็นได้จากกระบวนการขั้นตอนที่จะนำเสนอให้ท่านได้ทราบต่อไป ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครูก็จะมาพูดถึงการเคลื่อนที่แบบแนวราบนะคะ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะลักษณะที่หนึ่งเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่หรือความเร็วคงที่นะคะ
อ่าทีนี้นักเรียนอ่าเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ความสามารถในการป้องกันตนเองจากการถูกโน้มน้าวจิตใจด้วยเนื้อหาที่เป็นเท็จ เนื้อหาที่ไม่เป็นจริง เนื้อหาที่โฆษณาชวนเชื่อประมาณนี้นะคะ แล้วจะมีผลกระทบต่อผู้รับสื่อ เราเป็นผู้รับสื่อเราจะถูกโน้มน้าวด้วยข้อมูลเหล่านั้น แสดงว่าทักษะการรู้เท่าทันสื่อของเรายังไม่ดีพอนะคะนักเรียน
ในการสร้างขึ้นนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวาดเส้น การใช้สีเอ่อการใช้สีต่างๆนะครับ ที่เราคุ้นชินก็จะมีสีที่ใช้ตั้งแต่ประถมเนาะก็เป็นสีชอล์กหรือสีไม้ อันนี้ก็สีชอล์กวาดการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ เราเราสร้างได้นักเรียนนะเราอยากจะสร้างงานแบบไหน เอ่อการวาดเส้น อันนี้เป็นผลงานเด็กโตหน่อยนะครับ ก็จะเห็นแสงเห็นเงาเห็นรูปร่างรูปทรง ซึ่ง เหมือนจริงเนาะ การงานศิลปะก็ถ่ายทอดจากความเป็นจริง จากจินตนาการประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกนะครับ หลายๆอย่าง อันนี้ก็ ผลงานก็ ค่อนข้าง นานแล้วพอสมควรนะครับมีวาดเส้นสีน้ำสีน้ำเคยใช้หรือยังเออเป็นลักษณะสี น่าจะใสๆเนาะเออ
ทั้งหมดหนึ่งตัวอย่างเนาะ ให้ A เซต A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม เซต B เท่ากับ สาม สี่ ห้า ครับถ้าให้หา ผลต่าง A ลบ B วิธีการทำนะครับ หลักการก็คือให้ตัดตัวเลขที่เหมือนกันทิ้งก่อน อ่า
ก้าวออกไปก้าวหนึ่งก้าวออกไปปุ๊บ พอหนึ่งก้าวให้พวกเราหมุนหมุนกลับมาปุ๊บอ่ะโอเคอยู่ในลักษณะที่พอดีแล้ว ทีนี้ให้พวกเราตีลูกโดยใช้ท่า forehand โดยใช้ท่า forehand ตีใส่ผนังตีใส่ผนังปุ๊บอ่า ตีใส่ผนังแล้วก็ปุ๊บอ่ะ ปุ๊บ ไม้ให้ได้อยู่ในลักษณะตีขึ้นท่า forehand เหมือนกันเหมือนกัน